โอ้ พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็ดไข่ โอ้แต่ยังบดยังตุ่มอยู่สองดอกเลยนี่ โอ้ เห็ด เห็นอีกจักดอก โอ้ นี่ยังมาเนี่ยใหญ่แล้วบ่เนี่ย อืมดอกใหญ่พี่น้องอันนี้ อันนี้ได้เลยนี่ อืม ตำบักทั่วกินเที่ยงครับ ตำบักทั่ว เอาอาหารเที่ยงเฮาอยู่บ้านนาบ้านนี่แล้วแล้ว แกงหน่อไม้สดสด ลาบปลาดุก ตำบักทั่ว อ๋อหลังจากไปลกกามาแล้วบัดนี้ เฮ็ดแล้วกินเที่ยงบัดนี้มีหยังปลาพะละ
แกงหน่อไม้สดๆ
นี่หน่อไม้สดๆจากบ้านนาร้อยเก้าสิบแปดเด้อนี่
จ้ะจากกอใหม่ๆ
หน่อไม้ของป้าไหมเพิ่น
ไปบ้าน
ไม้ไผ่สังไผ่ยังดี
เอ้า
อืม
ไม่ไปบ้านบ่
ไผ่สังไผ่นี่สังไผ่ อืม แกงเนาะมื้อนี้เนาะ อยู่ทงอยู่หน้าก็ต้องแกงหน่อไม้
ตำให้ตำมักตำกระทั่วตำมักทั่ว
ตำบักทั่ว
ป้าหมายว่า
บรรยากาศบ้านนาร้อยเก้าสิบแปดบ่ได้มาหลายอาทิตย์แล้วครับสองสามอาทิตย์แล้ว น้ำเต็มสาเลย ฝนตกแห้งบ่ประมาณเมื่อคืน อืม โอ้น้ำเพิ่น พูน เต็ม เต็มสาเลย เดี๋ยวยางไปเบิ่งอัน หมองพอสีดำหน้าช่วงบ่ายๆหลังจากไปลกกามาแล้ว เพิ่นเตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยคาดเรียบร้อยแล้ว พาพี่น้องย่างลงไปเบิ่งตรงหน้าจักหน่อย อืม อันนี้กาเฮามันยังบ่ใหญ่ครับ ยังบ่พอเดือน นี่ให้ที่ผมมาหว่านไว้ ต้นเดือนนะครับ ยังยังฮะนี่ครบเดือน เมื่อคืนฝนตกแห้งครับน้ำ ท่วมกาอะไรพุ่น เออ พุ่นให้มองสีดำบายบายเนี่ย เอาไปเอากามาจากหน้าตะลายเกียรติ สิมาดำทั้งนี้ ตอนบายบาย ช่วงนี้ใกล้เที่ยงแล้วกินข้าวเที่ยงซะก่อน นี่ขาดไปเบิดแล้วทีลำทีลำ อืม ต้นกานี่ก็อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์หมดแล้วนี่ น้ำไหล มันแห้ง อ่าเดี๋ยวเป่งออกหมดครับพี่น้อง หน้ามันหน้าร้อยเก้าสิบแปด น้ำล้นคันแท้ หลายโพดบ้านี่ เมื่อคืนนี่ประมาณว่าล้นคันแท้หน้าเนี่ยแหละครับ นี่ยังเป่งออกอยู่ครับเนี่ย เป่งให้มันออกซะก่อน หลายโพดดำยาก เออ ตกสาวเดียว ขอนแก่นน้ำท่วมแล้วเมื่อคืน น้ำ หน้าร้อยเก้าสิบแปดนี่เดี๋ยวเป่งออกครับ มันหล่นกันแค่หน้า หลายโพดต้องเป่งลงไปทั้งพุ่นละหุ่นเต็ม ปิมปิมกันแท่หน้าเลยทั้งพุ่นก็ได้ โอ้ บรรยากาศอยู่มาอยู่หน้าครับนี่ วันนี้มาลกกาดำหน้าอยู่บ้านหน้าเราก็สิบแปด โอ้น้ำพี่น้อง น้ำลงกันแท้ ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องยังเบิ่งปลาดอนนี่แต่ก็เห็ดตะไคร้หลาย มายามใดได้เห็นอยู่เรื่อยอยู่ ฝนตกมัน ชื้นๆนี่ก็ เอาเอานี่ก็เห็ดก็สิออกครับแต่ก็ บ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่ แต่เก่าต้องมีเด้ ดอนนี่ละเห็ดตะไคร้ เห็ดไข่ปน ใบไม้เขียวเต็มเลย อืม โอ้ พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็ดไข่ โอ้แต่ยังบดยังตุ่มอยู่สองดอกเลยนี่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ อาจสิมื่นเศร้าสิพอดีครับ นี่ เห็ดไข่สองดอก มาแล้วมันเคยออก ยังหน่อยอยู่เดี๋ยวรอจังหน่อย มื่นเศร้าน่ะสิใหญ่กว่านี้ นี่บ่เนาะ เห็นสองดอกแล้ว ก็ออกแถวนี้แหละครับ ได้จักสามดอกใหญ่ๆกับปนได้แล้ว อืม มีอีกบ่เนาะ อืม อืม มีแค่นั้นบ่ออกทีละดอกสองดอก สงสัยสิมีแค่สองดอกพี่น้อง ตุ่มๆแล้วหอมมือสองกับสิบาน เห็นอีกจักดอก โอ้ นี่ยังมาเนี่ยใหญ่แล้วบัดนี้ อืมดอกใหญ่พี่น้องอันนี้ อันนี้ได้เลยนี่ อืม อันนี้ก็เฮ็ดไข่คือกันครับ โอ้ยอันนี้บานแล้วบัดนี้ อืม ทำไมบ่มาเบิ่งเลย เท่าแล้วนี่ หุ่นดอกนึงดอกนึงตุ้มๆ อืออันนั้นจะพาพา นี่บานแล้ว แล้วอีก อืม โอ้ยอันนี้บานแล้ว บานบานบาน ใหม่ๆลายมันบาง เห็ดไข่ครับ บานเลย เดินตุ่มๆอยู่สามดอก อืม เอา ได้บานๆอยู่สองดอกครับพี่น้อง ส่วนอีกตุ่มๆอีกสาม รอจักมื้ออื่นพุ่นละสิพอดี อ่ามันยังตุ่มอยู่ มีอีกบ่น้อนี่เนาะ เห็ดไข่ อันนี้เห็ดหยังเนาะมันนี่ขาวๆนี่โมเมน เฮ้ยมันก็มีไปฝนตก ออกเลยเนาะฝนตก อ่ะขึ้นเที่ยงบัดนี้ ยังมาเบิ่งน้ำซื่อๆครับ กินข้าวเที่ยงแล้วจังสีลงดำนา โอ้สวรรค์แต่น้ำแล้ววันนั้นเราก็สิบแปด โอ้โห เป้งออกครับน้ำไหลครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่วันหน้าเราก็สิบแปดครับ
เจ้าตัวแห้งแบบไร
ต้มหน่อไม้เป็นไงน้อต้มหน่อไม้เนี่ย หลังจากจักหน่อไม้แล้วก็มาต้มครับให้มันจืดซะก่อนจะสิแกง หน่อไม้ไผ่สังไผ่อยู่บ้านนาร้อยเก้าสิบแปด
น้ำปลาร้า
อันนี้เห็นยังปลาพลาฟังนี่
อันนี้เตรียมอุปกรณ์การแกงหน่อไม้ มีอะไรบ้าง
โอ้สิมีเห็ดหูหนู
อ้าวใส่อันนี้นำแน่เด้อ เจ้าสิบ่ใส่ชูรสก็ได้เด้อสิ
มีเห็ดปวกน้ำ
อย่างปะ
เจ้าบ่ต้องใส่ชูรสจะใส่อันนี้
สมุนไพร
อย่างอ่ะ
เจ้าสิใส่
มีหมูน้ำ
อย่างอ่ะ
โปรตีน
สมุนไพร
น้องยานางเตรียมใส่แกงหน่อไม้ นี่ปลาพลา
จ้ะ
แม่ค้าอยู่ตลาดสวนมะม่วงเอาผักไว้ให้แซ่บแต่เอาผัก
กันยำยันนะ
ทางนี้ยังปลาหมดไทยยังทางนี้
พักหยัง
ข้าวเบียร์ค่ะข้าวเบียร์บ่บ่แม่นบ่แม่นเบียร์ตายเบียร์เด้อค่ะ <laughs> เบียร์เฮ็ดให้แซ่บค่ะ
เบียร์เสร็จ <laughs> อ่า เตรียมตำใส่
ยา
ค่ะ
แกงหน่อไม้เนาะ
แม่นค่ะแซ่บค่ะนัว
อืม ใส่ตำ อืม
คนเลยแหละ
ผักบุ้งดีกว่า ย่างย่างแล่นไก่
บางทางนี้หน่อไม้เขาไปไหนเจอระบบไหม
พักตลาดเนี่ย
น่าสิน่าสิได้แล้วแต่ว่ารอเพิ่นเตรียมอีหยังแล้วเราก็จั่ง
บ่ได้หรอบ่นี่ อืม
นี่เทื่อเดียวคิดว่าได้แล้วนะ
น่าสิได้แล้วล่ะผมจืดแล้วบัดนี้ก็สิแกง
น่าสิจืดแล้วเหลือเบิ่งสี
อืม อ้าวหน่อไม้เฮาก็สิมาแกงบัดนี้
ของอ้ายก็มี
ปลาพอลาเพิ่นเอา
เงื่อนไข
เอ้า
คั้นยานางแล้ว
เดียวกันแต่ว่าอ้ายอ้ายเฮ็ดตอน
คือว่า ตำ
ค่ะ
อ้ายเฮ็ดพร้อมกันเพียงแต่ว่าอ้ายมันอายุหลายกว่า
นี่
ค่ะ
ใส่น้ำยานางหน่อไม้ที่ต้มมันจืดแล้ว
ครบสัญญาพร้อมกัน
ไปเข้าไปนะฮะกัน
ต่อไปก็สิใส่เครื่องปรุง
ห่างกันสามปี
หมดเฮ็ดให้น้องเอ็มแบบห้าปี
อันนี้ข้าวเบียร์
ป้าป้าไอ้มันสิคล้าย
พระเพียเพิ่น
เอาบ่บ่ตำใส่พริกนำบ่ติอันนี้
L M
เอาตำอีกเที่ยง
ของไทยประกันนี่ส่งแค่ห้าปี
แต่หมดตำแต่ข้าวอย่างเดียว
ตั้งแต่ปีที่เจ็ดขึ้นไปคุณสามารถ เอาแต่ว่าตอนนี้เขาเลิก
เอาตำบักพริกบัดนี้
เขาขาย
ใส่แกงหน่อไม้ มันตำแต่ข้าวเบียร์
อาทิตย์ที่สามเนี่ย
บ่ใส่พริก
เออมันทุกทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ย เดือนละเทื่อ
ที่สามเดือนเดือนมา
เออ เสาร์อาทิตย์ที่
โอ้ใส่หมูนำบัดนี้หมูสไลด์พู้นแหล้ว
แม่นหมูสไลด์พุ่นแหล้วมื้อคืน
บ่ธรรมดาเด้อบัดนี้แกงหน่อไม้
เหลือจะกินอันนั้น
ว่าง
เหลือจะกินเนื้อย่าง
จิ้มจุ่มเนื้อย่าง
อืม
ตอนเปิดตลาดก็ยาดองหมดไปหลายขวด
ใส่หมูสไลด์แซ่บ
อืม
แล้วเว้ย วันนี้เติมสามขีด
เป็นโปรตีน
แกงหน่อไม้ก็มีโปรตีน
ก้อยจะเนี่ย
เออ
เมื่อนั้นผมไปแล้ว ยกให้ผม โบกใหญ่
ผู้ใด
มูคนนี้เล็กกับเรื่องยาก
เอ๊ จอจอ
อ๋อนี่ข้าวเบียร์กับพริก
ไปตลาดอยู่สุตั้งท่าดง
เห็ดปวก
สอง
เห็ดปวกฟรีดไว้ได้เนี่ย
ว่าจะบ่ต้องรถไป
เอาพอไหม
ต้องไปตั้งท่า
จะได้บ่
ขับรถให้เจ้า
อืมได้เลยล่ะ
อืม
หมดปวกฟีดไว้แล้ว
อืม
ต้มก็ได้ต้ม
จากฟรีด
ไปตัว
เอาข้าวเบียร์มาลงมาเนี่ย
เออ
โทรไปให้หน่อยว่าว่าง
เดี๋ยวลง
เออข้าวเบียร์ลงเพราะ
พัก
ว่าง
ว่าคัน
ว่างพอดีสองห้อง
มันร้อนข้าวเบียร์มันสินี่
อืม
เอ้ย
เนาะ
โอ้ไม่ได้เป็นห้อง
ต้องลง
เอ้าคือจะแซ่บ
สเตย์เลย
เออเออเออ
เนี่ยนั่น คนเตะมาเลยเลยลุง
คักปานนั้นก็
เออ
บอกมันไม่
สาม
คุณภาพ
คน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 
มันไม่ตัวทำเนี่ยไม่อยู่พี่ตะกี้มัน
คุณภาพ มีฮอดเห็ดหูหนูพู้นตั่ว
อืม
มันไม่ดีมาเป็นรถ
ใส่ที่หลังบ่เห็นหนู
เรียงเต็ม
ใส่ก็ได้
ไป
บ้านไหน
ใส่ได้บ่
เพราะว่ามันบ่เปื่อยมันก็
ไปเที่ยวนั้นเขาก็ขับรถผ่านอยู่แต่เขาไปพักอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
เอาเอาเอา เอาใส่ เห็ดหูหนู
เป็นที่ไหนอ่ะ
บ้านพัก
มาเป็นเอา
เฮ้ยติด
หาอยู่
เป็นบ้าน
กับเฮียนอยู่เนาะ
แถว
เลยเต
เออ
หัวดอนนี่ล่ะ
หลังๆเลย
เออเห็ดหูหนูก็อยู่ดอน
ถามมันอยู่
หัวให้ไปหน้านี่ล่ะ
ถามมันอยู่เรา
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอยู่
ลุงจองจังไหนคะ
ริมบึงคลองหลง
ลุงจองจังไหน
ไม่สายป่าไม่
อ๋อ
แต่ใส่ลูกสาว
อืม
ป้าไม่สายลุงสาม
เด้
เอ
ปกติ
อ
หน้าตาแกงเห็ดอยู่บ้านนาร้อยเก้าสิบแปดเฮาบัดนี้
น้อง น้องที่ทำงานเพราะว่าน่ะไป
ตอนเที่ยงเที่ยง
ไหว้
หลังจากโลกกาแล้ว
ผู้อื่นลือล่องสะ
กินแล้วก็สิไปดำนาตองบ๊ายบาย
เออ
พระเป็นผ้ากันถูก
อ่ะเดี๋ยวปลาร้าปลาร้า
สาร
นี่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 
บัดนี้พอเพิ่นไปไหว้
เห็ดนี่
เดี๋ยวเอา
ศาลก็เอซี่
ลงไป
ไปเสีย
เกี่ยวกับรถเต้นระดับเขา
อันนี้ก็ซ้อนจาน
แนวแซ่บอยู่นี่บัดนี้
อ่าไฮโซแถวน่ะ
แนวแซ่บแนวแซ่บบัดนี้
สแตนเลสพูดแล้ว
ปลาแดก
นี่
ไฮโซอย่างดี
นี่แหละเออมันเป็นพวกพวกนักวิ่งอะล่ะ
<laughs> อยู่บ้านหน้าก็ได้ติ
เอาเท้าถือ
วนมา
วางวางวาง
หายเข้าไปในศาลาไหม
เอาถือบ่ได้มันสีนั่น
สิเดือนนี้ให้
เออกูสบาย
อ่า
เอาถืออ่ะ
เหรอ
ไทยมันไปทั้งมันไปทั้งกล้องบ่กินน่ะ
เอา ใส่ปลาแดก
เออนอนสบาย
กินไปแดกนม
โอ้
ใส่ตอนบ่
ทั้งกล้องได้กินบ่
ก็แล้ว
ใส่ตอนเนาะ
ค่ะ
แต่แล้วแต่
อื
นอนกลางเต็นท์นอนหน้าบ้านเหรอเนาะ
ม ปลาร้าป้าไหมน่าอร่อยมากเลย
ริม
อ๋อบนสะพาน
อืมใส่ตอนไป
อันไปซื้อไปกระปุกก็สิล่ะเขาขายปุกร้อยเศร้าแม่เฮาก็ว่าเออซื้อมาเก็บไว้
เดี๋ยวเบิ่งสะพานอยู่
อืม
โอ้แบบเป็นตะปิ้งอะนะป้า พอยัง
ใส่ปลาร้า นัว
รัวๆเดี๋ยว
ๆอืม
ติดเหรอ
เอาไว้ก่อน
ลมติด
แล้วค่อยเติมใหม่
ผมสลิปไปถุงหนึ่ง
ตำบักทั่วกินเที่ยงครับ
สลิปไปถุงหนึ่งเท่แล้ว
เอาอยู่ข้างไอ้โทรศัพท์
บ่อันนี้ซื้ออยู่ไทยพาณิชย์
ตำบักทั่ว อาหารเที่ยงเฮามื้อนี้ก็สิมีแกงหน่อไม้
มีแฟนที่
มีหยังอีกเนาะครับฝรั่ง
ตำบักถั่ว
เสียหลายหลายก็อันนี้
ลาบ
ตาม
ลาบลาบปลาดุก
เออมีลาบปลาดุก
มันตามตาม
ที่เอามาจากบ้าน
เออหลายก็อันนี้
อืม
แต่ว่าแต่ว่าคันปีใหม่แบบ
เราเรามาสุดท้ายมันจังได
ตำบักทั่วใส่มะกอก
ไปทั้ง
ตอนสุดท้าย
ลงไป
อ้าว
อันนี้ว่าท่านเห็น
พระธาตุจอแห่นะครับ
แม่บุญล้ำเนี่ยปลาแดกแซ่บ
เหมือนมันเว้าตอนมันเว้านะมันเฮ็ดตารางว่า
โฆษณา
สามสิบ
พี่สิได้
โฆษณา
ยี่สิบกิโล
หลังหลังที่เบิดสัญญาพี่สิได้รายเดือนพี่สิได้รายเดือน
มันมันก็บ่มีตารางหน่อย บ่มีตารางหน่อย
ฝนตกบ่ช่วงนั้นตอนนั้น
มันวางสินะนะตอน
บ่ตกปานใด
มะเขือเทศ
แต่เทื่อน
ห้าสิบ
แต่ว่าทางพอดี
ปล่อยๆเออแต่ทางทางดิน
ทางดิน
ดินแน่นและดินแน่น
ดินเนี่ยคือดินลงมาจากนู่นบ้านนู่น
เออเออ สี่
เอา
เอาแล้วเนาะ
เอาแล้ว
นี่แหละก็บ่ได้คุยกัน
แป้งนัว
พอ
เล็กน้อยจักหน่อย
จักหน่อย
ไอ้ที่
นี่ช้อน
ยึดหลายมือไปเที่ยวเฮา
โอเค
ขึ้นไปขึ้นเดียว
ทำเลิก
น้ำตาลนิดนึง
เจอละ
ตรงนั้น
เหลือทุกไอ้หน่อย
นี่
ฟ้าเหลืองๆนะโอเค
เดี๋ยวมาเลยลุงสองห้องพอดี
อืม
นะ นี่เศร้า มาหลาย หกโมงมาเลยตอนนั้นว่า พอ คนเอาเลย
จากเชียงใหม่มา
ไม่ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้าเนาะ
อืม
หลับเชียงใหม่ละ
เอาละ เอาละเอาชิมกัน
ไม่ละมาก ไม่ละมากคือว่าไป
เอาซิม
สู้
ตำบักทั่วกินเที่ยง
อมก๋อย อมก๋อยเชียงใหม่
เป็นไง
เชียงใหม่เชียงใหม่
แซ่บแล้วบ่
เอาละ
ละมา
แต่ว่าเหลือ
แซ่บแล้วก็พ่อ เบิ่งแกงหน่อไม้เฮาบัดนี้โอเคละโอ้เดือดแล้วพุ่นน่ะสุกแล้ว
ที่เราสู้
หน้าตา
อืม ซิมมือสักก่อนก่อนสิใส่ผักอีตูสุดท้ายแล้วล่ะ น่าสิโอเคแล้วนะ
ทางมันขึ้นจากใหม่
เดี๋ยวนี้ที่เราสู้เป็นทางที่เก่าบ่ลูกดีขึ้นหลายบ่
ดีขึ้นดีขึ้นครับ
เลยครับ จืดจางเข้ม
แต่ว่าพอดีแล้วล่ะ
พอดีบ่
ปากขึ้นดีเลยล่ะ
เพราะว่าคันเฮาใส่อีกก็ยังมันเข้ม
อืมเอาผักอีตูมาใส่ข้างหลังเจ้า
คือสิบ่คือเก่าแต่กี้
อยู่ข้างหลัง
อืมมันเยอะ
ละผักอีตู
บ่ได้ใส่ชูรสเด่นบ่
บ่
ได้
มะนาวป้า
สู้รสบ่
ประสบการณ์แล้วล่ะเดี๋ยวนี้
เออ
มะนาวไปหยิบเอาแม่
แต่ก่อนโอ้
ดึงพอแล้วล่ะ
ต้องฝีมือนี่ไปไปทางอีกเป็นนะ
แล้วประกอบตรงไว้พอละ โอเค
ไปได้ยัง
เอาเห็ดพึ่งลงมานี่
ให้ปึงลงบ่เป็นหยังมันสุกเร็วอยู่ดอกมันก็แซ่
เดี๋ยว อ่า
หน่อยเนาะหน่อยหน่อยว้า
อยู่
อ๋อ โอ้หน้าตาโอเคเลยแกงหน่อไม้
หน้าตาดีหน้าตาดีเอาใส่ไปเรื่องนี้
หน่อไม้สดอ่า
ฝีมือฝีมือ
แสนสามเห็นบ่
เอาอาหารเที่ยงเฮาอยู่บ้านนาบัดนี้ แล้วแล้ว แกงหน่อไม้สดสด ลาบปลาดุก ตำบักทั่ว นะ
นี่ผัก
อันนี้ผัก
สมสมผักสมผักเสียนกัน
บออันนี้ผัก
อาหารไปอาหารไป
ผักลวก
อ๋อผักลวก
ผักผงชูรสนะ
อืมผัก
อันนี้ยังแหนมแต่โอ้แหนม
ชายาแหนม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 
อืม
แหนม
อาหารไปอาหารไป
อันนี้แหนมเนื้อ
อืม มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันมาเนี่ยข้าวเที่ยงอยู่บ้านนาร้อยเก้าสิบแปด
แมงวันตอมหลาย มาเด้อ เบียร์ก็มี
เบียกกับมี่ลุงเอกวะ
อืม
ลุงโอ๊ตยังนี่โอ๊ตยังนี่
อืม
โอ้ยดองยาดองยา
น้องยาเต้โอ
กินยากินยา
ดอง้ยาครับดองยามาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืมเอาเอาเอามากินน้ำกันครับพี่น้องครับ
กินยา
ข้าวเที่ยงแซ่บๆมื้อนี้
อืม แกงหน่อไม้ใส่เห็ด
แกงหน่อไม้ก็กินปานก๋วยเตี๋ยว